วันนี้อยู่กับพี่โอเนาะพี่โอครับเพชรมั่นคงครับเป็นยังไงครับตอนนี้
ครับตอนเพชรมั่นคงก็เป็นควายที่นำเข้าจากบ้านลุงติ๊กนะครับก็เป็นลูกรุ่งเพชรกับแม่บุญมีครับ ก็วันนำเข้ามาก็อายุประมาณ10 เดือนครับ มาถึงปัจจุบันก็ประมาณตอนนี้เพชรมั่นคงอายุ2 ปี 2 เดือนครับ ก็การพัฒนาจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่ พัฒนาการเจริญเติบโตได้ ดีพอสมควรครับ ทั้งเรื่องแข้งขากระดูกแข้งขาลำตัววงเขาทุกอย่างเริ่ม ใหญ่ตามพันธุกรรมของเขา ของผมเนี่ยคือการพัฒนาเนี่ยคือผมเน้นเรื่องพันธุกรรมเชื่อในเรื่องของพันธุกรรมครับก็คือเหล่ากอของควายที่ไปที่มาที่ชัดเจน แล้วก็คืออย่างหนึ่งก็คือควายบ้านลุงติ๊กเนี่ยกว่าเขาจะมาถึงณจุดวันนี้เขาพัฒนามา ค่อนข้างใช้เวลาครับแล้วก็แต่ละตัวก็เป็น พันธุกรรมควายยักษ์ที่เก็บสะสมมาเรื่อยๆครับจนมาถึงเจ้าเพชรมั่นคงครับการเจริญเติบโตผมว่าเป็นควายที่มีการเจริญเติบโตที่ดีครับ จากวันนั้นที่มาก็ความสูงก็ประมาณสัก น่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ130วันที่จับมา ครับณตอนนี้ก็ประมาณ155ก็ขึ้นมา 20% ในปีกว่า
ครับ
ครับแล้วก็ทั้งขา เขาหัวใหญ่มากครับ พ่อของเพชรมั่นคงก็คือเป็นลุงเพชรอะครับ แล้วก็คือส่วนทางตัวเนี้ยก็เป็นสายเลือดข้นๆของลุงเพชรก็ว่าได้เพราะว่า คือแม่เขา ก็เป็นพี่สาวของลุงเพชรที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกันก็คือสายเลือดตัวเดียวกันเลย มาผสมกับลุงเพชร ก็ทำให้เป็นเอาง่ายๆก็เป็น เลือดของลุงเพชรโดยตรงเลยที่ไม่มีสายเลือดตัวอื่นปน คือตัวเนี้ยอย่างเพชรมั่นคงเนี่ยผมก็ว่า มีจุดเด่นค่อนข้างหลายอย่าง แข้งขาก็หนึ่ง คือแข้งขาใหญ่ตรงเป็นลำตรง
ครับ
แล้วก็วงเขา ก็ ใหญ่คันช้อนใหญ่ ครับแล้วก็โคนเขาใหญ่ยาว
เป๊ะ
กระบาลก็รับกันหน้าเขาแล้วก็มีอัตลักษณ์
ครับ
ควายไทยที่ชัดเจนส่วนมากบางทีมันก็จะไม่ครบอะฮะ
เพชรมั่นคงได้กลับบ้านวันที่ไปประกวดควายงามที่อุทัยแต่ว่าเพชรมั่นคงนี่ไม่ได้เดินเข้าสนาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปโชว์ไหมครับวันนั้น
ไปอยู่ที่เต็นท์อย่างเดียวครับ
อยู่ที่เต็นท์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ครับลุงติ๊กได้มาเห็นไหมครับวันนั้น
มาครับลุงติ๊กแวะเดินแวะมาเที่ยวอยู่ฮะแกก็ตกใจครับก็แบบขามันใหญ่มากเลยครับแล้วก็เรื่องวงเขาอะไรคือ
ครับ ครับ อ๋อ
มันก็ถือว่ามาดีแล้วก็อีกจุดเด่นเลยก็คือ อย่างเพชรมั่นคงเป็นลูกลุงเพชร แต่ว่ามีแนวสันหลังที่ตรงแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ชัดเป็นแนวหลังที่ เป็นควายงามฮะ
ถ้าไล่จริงๆควายที่เป็นพันธุกรรมที่โดดเด่นแล้วก็หลายๆตัวที่พี่โอจับมานี่จะมีสายไหนยังไงบ้างครับ
คือก็ปกติก็เป็นบรรดาพวกควายงามประมาณนี้ฮะอย่างทองสุกเนี่ยครับเขาถือว่าเป็นควายใหญ่และเป็นควายงาม แต่เพชรมั่นคงก็คือต่างจากตรงนั้นออกมาก็คือ ในตัวเพชรมั่นคงเนี่ยเป็นพันธุกรรม ของบ้านลุงติ๊กที่เกิดจากควายยักษ์ทั้งหมดทั้งพ่อทั้งแม่ ก็จะแตกต่างจากจุดตรงนั้นมาหน่อยฮะ แล้วก็เพชรมั่นคงเนี่ยเป็นพันธุกรรมควายยักษ์จริงแต่ว่ามีลำตัว มีกล้ามเนื้อทุกอย่าง ไปทางควายงามหมดแล้วครับ เราก็คือต่อไปก็จะไปยืนเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็เอามาผสมกับควายในคอกเราเพื่อให้ได้ ทั้งใหญ่ทั้งงามรวมกันไปครับ
ตอนนี้ได้ผสมกี่ตัวแล้วครับ
ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้เลยครับยังไม่ได้ผสมครับน้ำเชื้อก็ น่าจะอีกไม่เกิน3 เดือนผมว่าคิดว่าน่าจะได้น้ำเชื้อ
มีแผนในเรื่องที่ว่าจะทำ โครงการไหมครับ
ก็มีครับ มี แล้วก็เรื่องน้ำเชื้อก็ พี่น้องเกษตรกรก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องราคาแน่นอนครับเราก็ทำให้พี่น้องได้ใช้ในราคาที่สามารถใช้ได้ทุกคนนะหลอดละ500ครับชุดละ 5,000 12 หลอด
โห
ก็สามารถใช้กันได้ทุกคนครับ
พี่โอเดินเข้าบ้านลุงติ๊กกี่ครั้งถึงจะได้ควาย
ไปบ้านลุงติ๊ก กี่ครั้งผมไปตั้งแต่ลุงเพชรอายุยังไม่ได้ปี ก็ประมาณย้อนกลับไปก็น่าจะประมาณสัก6 ปี 7 ปี ที่ไปมาจน เป็น10อะครับเป็น10รอบ <laughs> ไปมาก็ไม่ได้ก็คือ
อืม
ไม่ได้เป็นเจ้าของอะครับ ไปก็ จนแบบเอาตรงก็คือ ไม่อยากได้แล้ว แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็มีเพื่อนก็คือเสี่ยเต๋าครับอัศวินมงคล อัศวินฝะของเจ้าของอัศวิน
ครับ
เขาก็บอกว่า ลุงติ๊กกับป้าให้ไปดูเอาว่าอยากได้ตัวไหนผมเดินเข้าไปก็คือ ไม่ได้เลือกตัวไหนเลย ก็เดินเข้าไปคือตัวเดียวเลยแล้วก็ไม่ได้เห็นควายก่อนด้วยครับไม่เห็นก่อน เดินไปถึงก็ ตกลงที่ตัวนี้เลย ตกลงที่เพชรมั่นคงเลยเป็นควายตัวแรกที่ได้ออกจากบ้านลุงติ๊กก็คือเจ้าเพชรมั่นคงครับ
ถือว่าตอนนี้เป็นคู่บุญคู่บารมีไหมครับ
ครับก็ คือไปครั้งแรกเลยก็คือชอบด้วยสายเลือดลุงเพชรด้วยคืออยากได้ตัวหนึ่ง
อืม
ที่มีสายเลือดลุงเพชร คือให้สายเลือดใกล้เคียงรุ่งเพชรมากที่สุด ก็คือตัวนั้นก็คือเป็นเจ้าเพชรมั่นคง ก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยก็คือเอาตัวนี้เลย
วันนั้นขอปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
วันนั้นคือวันที่คุยกันไม่ได้บอกราคาครับ
อืม
มาบอกตอนวันจับ ตอนวันที่หย่านม ผมว่าควายตัวนี้เป็นควายที่มีหลายๆอย่างโดดเด่นในตัวเขาอะนะ จากที่เรามุมมองเรา คือเรื่องขาเนี่ยไว้ใจได้เลยคือขาใหญ่ตรงเขายาวใหญ่ คือ แล้ว ควายจริงๆแล้วควายอุทัยควายวัดลุงติ๊กเนี่ย มันก็จะอยู่ในช่วงที่โตประมาณสัก อายุประมาณสัก3 ปี 3-4 ปีจะอยู่ในช่วงที่เขากำลังเติบโต
ครับ
เนี่ย
นี่คือของแท้นะครับ
75 ใช่เนี่ย
นี่คือของแท้เพลงนี่เขาบอกว่าของแท้แท้วานะ
เนี่ย
เออ
75 เซนนะ
โอ้ อ่ะ ตัวนี้ถ้าเต็มวัยยังในค่าเฉลี่ยอยู่อย่างน้อยไม่ขาด120ต่อข้างแน่นอน
ไม่ขาดละ
ไปเข้าร่มก่อนครับฝนตก ทีนี้เราก็จะคุยในเรื่องของแม่พันธุ์ที่รู้สึกว่านี่คือทีเด็ดในคอกอีกหนึ่งตัวของพี่โอเนาะครับอย่างแม่นี้คือแม่ไหนนะครับ
ครับ ตัวนี้คือ แม่ใบเงินครับ
ครับ
ใบเงินก็เป็นลูกสาวของเจ้าทองใบ
อืมครับ
ครับแล้วก็ส่วนแม่เขาเป็นชื่อแม่น้ำผึ้งเป็นลูกสาวของเงินอุทัยครับ
อืม
ก็จะเป็นควายงามสองสายที่มารวมกันก็คือสายเงินอุทัยกับสายกล้วยหนองบัวตอนนี้ก็อายุ2 ปี 2 เดือนครับก็สูง 150 เซนครับตัวนี้ก็มีความยาวของลำตัวที่ยาวความลึกของลำตัวครับแล้วก็แนวหลัง
ครับ
ดีบั้นท้ายดีเป็นควายงามที่ นำเข้าสนามประกวดครับแล้วก็คือตัวเนี้ย
อืม
เคยได้รางวัลที่งานที่เชียงใหม่ครับ
อ๋อครับ
ครับได้แชมป์รุ่นกระบือของภาคเหนือ
อืม
แล้วก็แชมป์กระบือรุ่นทั่วไปฟันน้ำนม
ครับ
วันนั้นก็ได้แชมป์2แชมป์แล้วก็ได้แกรนด์แชมป์ของ งานนั้นงานที่เชียงใหม่ครับ
แล้วมีไปไหนต่อไหมครับตอน
คือหลังจากนั้นก็มาอยู่กับผมแล้วก็ เอาไปที่งานที่จังหวัดสุราษฎร์
ครับ
ครับวันนั้นก็ได้ที่2รุ่นฟันน้ำนมครับ
อืม
ครับก็ถือว่าไปก็ได้มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านครับก็อย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับเป็นควายที่เราพัฒนามาแล้วทั้งพ่อทั้งแม่ก็มีสายเลือด ที่ฝ่าจะมาถึงณจุดเนี้ยก็ใช้เวลา หลายปีอยู่ครับค่อนข้างนานอยู่
รุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่นเนาะ
ใช่ครับแล้วก็คือ อย่างเงินอุทัยอย่างเงี้ยครับก็เป็นควายที่ ส่งพันธุกรรมไปถึงรุ่นลูก
เงินอุทัยก็เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่วงการควายให้การตอบรับว่านี่คือจ่ายลูก
ใช่ครับ ใช่
ได้ที่เข้าสนามได้ต่อเนื่อง
ใช่ครับแล้วก็สายกล้วยหนองบัว
ครับ ครับ
ก็เป็นควายที่ส่งลูก คือส่งพันธุกรรมมาสู่รุ่นลูกครับ
ครับ
แล้วก็คืออย่าง ใบเงินเนี่ยก็เป็นรวมระหว่างเงินอุทัยกับกล้วยหนองบัวรวมอยู่ในตัว ผมคิดว่าในการพัฒนาต่อ
อืม
ก็ไม่น่ายากนะครับเพราะว่าทั้งสองสายนี้ก็เป็น สายเลือดที่ดีมาแล้วครับ
ครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะนำไปเป็นแม่พันธุ์ต่อพัฒนาต่อก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากแล้วหลักๆเลยก็อย่างที่ผมคัดก็คือคัดจากพันธุกรรมทั้งพ่อทั้งแม่
อืม อ๋อ
ว่าเป็นมายังไง
ครับ
ครับผมเชื่อว่า ควายมีเหล่ามีกอมันก็ต้องต่อยอดไปเรื่อยๆคือบางที
อืม
คือพันธุกรรมดีอะไรดีทุกอย่างแต่บางทีตัวเขาเองอาจจะไม่ใหญ่ แต่อาจจะไปใหญ่ในรุ่นลูกอีกทีหนึ่งก็มีเยอะมีให้เห็นให้เราเห็นกันเยอะแยะครับ
อืม ครับ
ครับก็เลยผมก็เลยเน้นเรื่องพันธุกรรม
อืม
คือจะโตไม่โตก็ต้อง
ครับ
มีส่วนประกอบเรื่องของพันธุกรรมไปด้วยครับ
แล้วไปดูตัวต่อครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ลำดวนครับแม่ลำดวนก็เป็นควายเหล่าเก่าของทางอุทัยธานีครับ ส่วนตัวเล็กนั่นก็เป็นลูกของเจ้าไม้ครับ
อืม อย่างแม่ควายตัวนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
แม่ควายตัวนี้ก็มีลูกทั้งหมด7ตัวครับแล้วก็แต่ละตัวก็มี ความโดดเด่นของเรื่องโครงสร้างแทบทุกตัวครับ
อืม
ก็เป็นแม่ควายที่จ่ายลูกค่อนข้างโดดเด่นอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ในสนามประกวดครับหลายๆคนอาจจะรู้จักครับ แม่ลำดวนก็เป็นแม่ของพรรษา
ครับ
พรรษาก็ได้แกรนด์แชมป์ที่งานอุดรธานี ครับพรรษาตอนนี้เป็นแม่พันธุ์อยู่ที่คอกทรัพย์มณีควายงามที่จังหวัดอุทัยธานีของเสียเต้ครับ
อืม ครับ
เป็น แม่พรรษาก็มีความสูงเกือบ160ครับ
อืม
ครับแม่พรรษาก็เป็นแม่ของหันษาอีกทีหนึ่งครับหันษาก็เป็นลูกของเจ้าไม้
อืม
ครับก็เป็นแม่ลำดวนนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ควายที่โดดเด่นในการจ่ายลูกครับ
ครับ ตอนนี้สถานะท้องกับตัวไหนนะครับ
ตอนนี้ท้องกับเจ้าขุมทรัพย์
อืม
ขุมทรัพย์เป็นพ่อพันธุ์ของผมพ่อพันธุ์ขุมทรัพย์ก็เป็น ลูกลุงเพชร
ครับ
ที่เกิดจากแม่บัวชมพูของบ้านลุงติ๊ก ครับขุมทรัพย์ก็เป็นควายที่เกิดจากบ้านลุงติ๊กครับ
อืม ครับ
ก็ผสมกับแม่ลำดวนไป ลองดูเต้านมกันนะ บางทีแม่พันธุ์เรามีเชื้อสายดีเรามีพันธุกรรมที่ดีบางทีมันก็ ถามผมก็มันไม่จำเป็นต้องเป็นแม่พันธุ์ที่สูงใหญ่อย่างเดียวที่จะให้ลูกสวยให้ลูกงาม ก็อย่างตัวเนี้ยครับก็แม่พันธุ์ก็ไม่ได้ใหญ่แต่ว่า ลูกเขาก็ค่อนข้างดีอยู่ฮะ แล้วก็แต่ละตัวที่ออกมาก็คือใหญ่โตเกินแม่หมด
อืม
ครับก็ฝากพี่น้องก็คือเกษตรกรเรามี แม่พันธุ์ที่ไม่ใหญ่ก็คือไม่ต้องกลัวเราก็สามารถที่จะมีควายใหญ่ได้
อืม
ครับก็พัฒนากันไป
ครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของจันทร์สง่าครับ
ครับ
แล้วส่วนสายแม่เขาก็เป็น ลูกของไผ่ทองครับ ครับก็เป็นควายที่มีสายเลือดชัดเจนอีกหนึ่งตัว
อืม ครับ
ครับตัวนี้ก็อายุอยู่ประมาณ2 ปี 6 เดือนครับ ก็ตอนนี้ก็ความสูงก็150ครับ
อืม ครับได้เข้าสนามไหมครับพี่โอตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ไม่เคยนำเข้าสนามนะครับ
ครับ
ก็เลี้ยงปล่อยธรรมชาติไว้เป็นแม่ไว้เตรียมเป็นแม่พันธุ์ครับ
โอ้ ครับ
ครับตอนนี้ก็มีจุดเด่นหลายอย่างก็เรื่องของวงเขาหน้าตา อัตลักษณ์ แข้งขาอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่ฮะ
อย่างความสูงตอนนี้คิดว่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในประมาณ150ครับ
150 เนาะ
ครับต่อไปก็เป็นควายที่แม่ควายที่ก็คือ150บวกทุกตัวอยู่แล้วครับ
ครับ พี่โอเดี๋ยวเข้าคอกเลยครับ ตัวนี้คือตัวไหนครับพี่โอครับ
ตัวนี้คือเจ้าแสนรักครับก็เป็
เจ้าแสนรัก
นลูกของเจ้าบิ๊กอุทัยครับ
อืม
บิ๊กอุทัยแล้วก็ส่วนแม่เขาก็เป็นลูกของป่าปังครับ
ครับ
ปังแปดริ้วแต่ว่าแม่เขาเป็นควายเผือก
อืม
ครับก็ ผสมกับบิ๊กอุทัยออกมาก็เป็นคือเจ้าแสนรัก คือตัวเนี้ยที่ผมชอบคือผมนำเข้ามาก็เป็นเผือกที่สำลีไม่ค่อยมีกะ
ครับ
แล้วก็รูปร่างรูปทรงเขาด้วยในวัยเนี่ยครับก็ ในวัยเดียวกันเปรียบเทียบกับควายดำก็ไม่ได้ด้อยกว่าควายดำแล้วครับ
อืม ส่วนแม่นี่ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ลพบุรีครับ
ลพบุรีเลย
ครับ
ครับส่วนพ่อก็ปัจจุบันประจำการอยู่ที่
อุทัย
อุทัยธานี
ครับ
ครับถือว่าเป็น เรื่องดีในวงการเนาะที่มีควายเผือกที่มี อายุที่เท่านี้ แต่มีในเรื่องของดีกรีแชมป์กลับบ้าน
ครับ
ครับ
ก็ที่นำเข้ามาก็เพราะด้วยเหตุผลตรงนี้ด้วยครับคือเขามีรูปร่างที่ไม่ด้อยกว่าควายดำ
ครับ
แล้วก็เป็นควายเผือกที่ค่อนข้างสะอาด แล้วก็ตัว
อืม
smooth หมดฮะก็เลยถูกใจ
ยังไม่มีกะเลยเนาะ
ใช่ครับ
ขอแบ่งมาในราคาเยอะไหมครับพี่โอครับ
ล้านกว่าบาทครับ
อืม
ตัวเนี้ยก็คือตัดสินใจตอน เขา อยู่ในสนามก็คือดูตั้งแต่อยู่ในสนามแล้ว
อ๋อ
แล้วก็พอเขารับรางวัลปุ๊บก็ คุยตรงนั้นเลยเขายังไม่ทันเอาควายเก็บเลยครับก็ตกลง
อืม
ถ้าวันนั้นผมตกลงช้าก็อาจจะมีคนอื่นที่อยากได้เหมือนกัน
พี่ โอ้ ขอเดินเข้าคอกเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกของมังกรฟ้าของพี่วิทย์ปลายนาคาเฟ่ครับ
อืม
ครับส่วนแม่เขาก็เป็นควายเผือกเป็นควายเผือกของ ควายงามควายประกวดของชลบุรีเป็นควายของคอกเสียทู่ชอชมเพนครับ
อืม
ครับก็เป็นควายที่เกิดที่ชลบุรีครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้คือ
ครับ
เขานำแม่ควายมาผสมที่คอกแล้วผมเห็นตามแม่มาตอนอายุประมาณ3 เดือนกว่า
อืม
ครับก็ถูกใจก็เลยขอจองไว้
ครับพี่โอชอบควายที่เป็นแบบ ดูง่ายเนาะ
ครับก็คือควายงามก็คือมองก็ต้องรู้ว่าเป็นควายงามครับ
อืม
ตัวนี้ก็มีลักษณะเด่นก็คือแข้งขาค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็ลำตัวดี ท้ายดีแล้วก็วงเขาเปิดกว้างครับ
ความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่โอครับ
ตอนนี้ก็อยู่ใน130ประมาณ อยู่ในเกณฑ์133ประมาณนี้ครับ
อืม
33 34อย่างที่ผมพัฒนาก็คือเน้นในเชื่อในเรื่องของพันธุกรรมมากกว่า เชื่อในเรื่องของพันธุกรรม
อืม ครับ
ครับที่พันธุกรรมที่มันเราก็ ชอบอันไหนก็ต้องศึกษาก่อนนะครับแล้วก็นำมาพัฒนาควายในคอกเรา
อืมครับ ก็ฝั่งพ่อก็ดีฝั่งแม่ก็ดีครับ
ครับ
พี่โอเดี๋ยวขอเข้าคอกเลยครับ
ก็เดี๋ยวมาดูแม่พันธุ์ตัวต่อไปคือแม่พันธุ์ที่เรานำเข้ามาด้วยราคา ต้นทุนไม่เยอะครับแล้วก็คือมันไม่จำเป็นที่ว่าต้องใช้แม่พันธุ์ ที่ราคาแพง มูลค่าเยอะๆมาพัฒนา
ถ้าสมมุติว่าพันธุกรรมดีแต่แม่ควายไม่งามนี่มีโอกาสจ่ายลูกงามไหมครับ
มีโอกาสจ่ายลูกดีครับเพราะว่าตัวเองเขามีพันธุกรรมดีอยู่แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อรุ่นลูกได้อยู่เหมือนกันครับ
อืม อ่ะแม่ควายประมาณนี้ยังไงครับพี่โอ
ใช่ อย่างตัวเนี้ยครับก็คือ แม่ควายที่ผมนำเข้ามาเป็นควายสายเลือดชลบุรีแต่ก็คือไม่ได้ ราคามูลค่าไม่ได้แพงมากครับ อย่างตัวนี้ก็นำเข้ามาด้วยราคา
อืม
100,000 บาท
อ๋อ
ครับก็สามารถมานำมาเป็นแม่พันธุ์ไว้พัฒนาของเราได้ครับก็คือไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากฮะ
ครับ ครับ เดี๋ยวหลานๆจะให้ได้เห็นในเรื่องของหน้าเขากระดานเขาพี่โอครับมันมีความต่างกันเยอะไหมระหว่างว่าทางอีสานกับทางชลบุรี
ก็คือตัวเนี้ยถามว่ามันเป็นวงเขาที่ทางควายทางพื้นบ้านทางชลบุรีส่วนมากก็จะเขาวงประมาณอย่างเงี้ย
จะเป็นหน้าตาที่ประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
ครับ
แต่ของชลบุรีจะคือยังไม่ลึกไม่อ่างเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยก็มีความลึกความอ่างพอสมควร
อืม ครับ
เราก็เอาเข้ามาไว้พัฒนาต่อ อย่างลูกตัวเนี้ยก็คือก็พ่อเขาเป็นควายดำเป็นลูกของทองตีนโต ก็มาผสมกับตัวนี้ก็ออกมาเป็นลูกเขาก็ถือว่าก็พัฒนาไปในระดับหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าเป็นควายกลางๆครับก็ไม่ได้เป็นควายใหญ่ก็เป็นควายกลางๆแต่คือส่วนที่ชอบก็คือเป็นความมีควายมีความลึกความหนา
อืม อืม
ควายที่มีอ่างดี
อืม ครับ ถ้าทรงอย่างนี้ชลบุรีจะหาไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนมากก็จะมีเป็นควายที่สูงๆเพียวๆหน่อย
อืม ต้นสายเดิมๆของชลบุรีก็จะเป็นควายวิ่งทั้งหมดไหมครับ
ควายวิ่งใช่ครับ
ควายวิ่งนี่ มากี่ปีกี่เดือนนะครับ
ควายวิ่งที่ประเพณีมีทั้งหมด150กว่าปีแล้วครับ
โอ
มัน้ก็มีมานานแล้ว
ครับไปดูตัวต่อครับ
ตัวนี้เป็นลูกของลุงเพชรครับก็นำเข้าจากบ้านลุงติ๊กครับเป็นลูกของแม่สีนินนะของข้อลุงติ๊กควายไทยครับ
อืม ครับ
ครับแม่สีนินก็ มีความสูง160บวกอยู่
อืม
ครับแล้วก็ผสมกับลุงเพชร
ใส่กับลุงเพชรเลย
แล้วก็ออกมาเป็นเพชรมั่งมีตัวนี้ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว ฝากไว้ลองมาดูพันธุกรรม
ครับ
ครับก็อันนี้ก็คือดูเป็น ไอ้นี่ไว้เป็นแนวทางไว้แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูความการเจริญเติบโตของเขา
ครับ ครับอย่างเพชรมั่นคงนี่ก็ตอนแกมาใหม่ๆก็จะดูตัวผอมๆนิดนึง
ตอนเพชรมั่นคงมาใหม่ๆ ตัวเล็กกว่านี้ครับ
ตัวเล็กกว่านี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้
ก็ปีหนึ่งก็ถือว่าโต พอสมควรอยู่ครับ
อืม
อยู่กับผมอย่างเพชรมั่นคงก็คืออยู่กับผมปีกับ4 เดือนครับ
ที่คอกที่ฟาร์มก็จะมี หนุ่มน้อยกี่ตัวครับทั้งหมดครับ
มีหนุ่มน้อยที่คอกที่ชลบุรีนี่ก็มีหนุ่มน้อยอยู่5 ตัวครับ
5 ตัวเลยเนาะ
5 ตัวครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่โอครับสุดท้ายนี้พี่โอมีฝากอะไรครับ
ครับก็ฝากติดตามเด็กๆหนุ่มๆในฟาร์มครับก็แต่ละตัวที่คัดเข้ามาครับก็มีจุดเด่นแทบทุกตัวอยู่แล้วครับทั้งเรื่องโครงสร้างทั้งเรื่องพันธุกรรมครับก็
ครับ
มีแต่ล้วนแต่ที่เราคัดสรรเข้ามาอยู่แล้วครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางพี่โอครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสจะเข้ามาหาพี่โออยู่บ่อยๆเนาะ
ได้ครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับที่นี้บ๊ายบาย